นะครับเดี๋ยวไปคุยกับน้องป้อมกันเลยนะครับกันหนึ่งนะครับสวัสดีครับน้องป้อมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเออเดี๋ยวช่วยเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องป้อมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงว่า เกิดเกิดเหตุวันที่สามสิบมีนาคม
ใช่ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขณะนั้นเวลา
ใช่ครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอ่าน้องป้อมอ่าอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ สี่สิบครับ
อือหือ
ปีนี้สี่สิบ
ปีนี้สี่สิบปีนะครับวันนั้นเกิดเหตุการณ์อย่างไรขึ้นครับน้องป้อมไปไปไหนไปไหนจะไปไหน
ผมไปส่งไปรษณีย์ที่หัวตะเข้มาและขากลับเนี่ยมุ่งหน้าพระโขนง
อืมอืม อืม อืม
เจ้าหน้าที่ได้ตั้งตั้งด่าน ด่านอะไรไม่รู้แหละแต่เป็นหมวกสีทอง
อืม อ่าเป็น หมวกทองของสน.ลาดกระบัง
สอนอลาดกระบังผมขับรถ
อ่าสน. ลาดกระบัง บริเวณไหนฮะบริเวณไหนฮะ
บริเวณใต้สะพานเขต
อ๋อไอ้ตรงนี้นะ
ใต้ใต้สะพานเขตชั่วคราว
อืม
ฝั่งมุ่งหน้าพระโขนง
ว่าฝั่งทุ่งนาพระโขนงใต้ใต้ใต้สะพานวันนั้นมีเจ้าหน้าที่กี่นาย
ใช่ครับ ใช่ครับ น่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปดนาย
โอ้เจ็ดถึงแปดนายประมาณนั้นนะฮะอ่ะต่อไปเลยครับมีเรื่องราวเกิด
ใช่ใช่ ก็ผมก็ขับมาเลนขวามุ่งหน้าพระโขนง
มามากี่คนครับ
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียว
ครับขับรถเก๋งมา
อ่ะ อ่ามุ่งหน้าพระโขนง
มุ่งหน้าพระโขนงอยู่เลนขวาสุดเจ้าหน้าที่บอกให้ผมชิดซ้ายผมก็รู้ตัวแล้วว่าเขาค้นผม
อืม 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 ครับ
และทีนี้ก็จอดชิดซ้ายก็ให้มีตำรวจสองนายแรกก็ค้นด้วยความปกติก็คุยเล่นคุยอะไรกันปกติไม่มีอะไร
อืม อ่า อ่า ยศ คนแรกยศอะไรรู้ไหม
ไม่ทราบยศไม่ทราบชื่อ
ไม่ทราบยศแต่ว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา
น่าจะใช่
น่าจะใช่อ่า
มาทราบทีหลังว่าใช่
อ่าโอเคโอเค
อ่า ก็ทีนี้ก็ค้นไปสองคนแรกค้นก็จะ ก็จะไปแล้ว
อืม
พอดีเนี่ย อ่าสารวัตรคนนี้เดินมา
อืม
เดินมาแล้วก็ถามผมว่าอ่ารถได้ต่อภาษีไหมผมก็บอกว่าผมไม่แน่ใจครับ
อืม สารวัตรคนนี้นะ
ใช่
ชื่อชื่ออะไรเอาชื่อเอาชื่ออย่างเดียว
ชื่ออำนาจ
นามสกุลไม่ต้องอ่าอำนาจอ่าเป็นเป็นสารวัตรคนเดียวกันกับ
ชื่ออำนาจอ่า สวป
เหตุการณ์เกิดวันนี้กับอ่ากลุ่มสมาคมนักรบด่านเถื่อน
ใช่เกิดเหตุเหตุการณ์ของผมวันที่สามสิบ
สามสิบนะฮะอ่าพอดีดูคลิปอยู่ก็เลยเห็น
มีนา ใช่
อ่าสารวัตรที่จับกุมเราวันนั้นน่ะเป็นคนเดียวกันท่านเดียวกัน
ใช่ ใช่ใช่
โอเคครับต่อเลยครับจากนั้นมาก็ค้น
ก็ เดินมาหาผมแล้วถามว่าได้ต่อต่อภาษีหรือเปล่าผมก็บอกว่าไม่แน่ใจครับ
อืม อืม
เขาก็บอกว่าเอ้ยภาษีหมดตั้งตั้งแต่หกหกแล้วนี่แต่ป้ายภาษีอ่ะมันมีสองอันมีของเก่า
อืม อ๋อของ
มีหกหกกับหกเจ็ด
หกหกเจ็ดอ๋อ
เขาไม่ได้มองหกเจ็ดเขามองแค่หกหกผมก็ไม่ได้พูดอะไร
อ๋อ อันอันนั้นรถอะไรนะตอนนั้นรถกระบะ
รถเก๋ง
รถเก๋งนะอ่ารถเก๋งอ่า
อ่า ก็ผมก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วเขาก็ถามผมมาว่า
อืม
ออกจากออกจากเรือนจำมานานยัง
อืม
ผมก็ไม่ได้ตอบ
น่าไม่ตอบ
ครั้งที่หนึ่งผมก็ไม่ได้ตอบแล้วเขาก็ถามว่าออกจากมีนบุรีมานานยัง
อ่า
ผมก็ไม่ได้ตอบ
ไม่ตอบอีก
แล้วเขาก็พูดว่า หน้าหน้าเองคุ้นๆเองเคยโดนพี่จับเปล่า เองเคยโดนพี่จับหรือเปล่าเออเองออกจากเรือนจำมานานยังเป็นครั้งที่สาม
อืม อ๋อทั้งทั้งที่เราไม่เคยเข้าเรือนจำเลย
ไม่เคยไม่เคยมีคดีอะไรเลยใช่ใช่
ไม่เคยมีประวัติเลยไม่เคยมีประวัติเลย อ๋อเขาบอกว่าถามเราว่ามึงออกเรือนจำมานานเท่าไหร่แล้วมากี่วันแล้ว
ใช่ ใช่
มึงโดนกี่ครั้งอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ประมาณจะถามแบบนั้นนะ
ไม่ได้ถามว่าโดนกี่ครั้งถามว่าออกมานานหรือยังแค่นั้นใช่
อ๋อโดนกี่ครั้งว่า ออกมานานหรือยังแค่นั้นอ๋อโอเคอืมแล้ว
เออเสร็จปุ๊บผมก็ไม่ได้ตอบเขาทั้งสามครั้ง
อืม ครับ
ผมก็ได้หันไปคุยกับตำรวจสองนายแรกว่า ทำไมเขาถึงพูดกับผมแบบนี้
อืม
ผมรู้สึกไม่โอเคเลยแล้วเขาก็เรียกผมหันกลับไปว่ากูคุยกับมึงอยู่หันมาคุยกับกูนี่
อืม อืม
อ่า ผมก็หันกลับไปผมก็ถามเขาว่าทำไมพี่ต้องต้องทำไมทำไมต้องถามผมแบบนี้เขาบอกว่าพี่ถามเองว่าเองเคยโดนพี่จับหรือเปล่าเองออกจากเรือนจำมานานยังแล้วทำไมพี่ต้องถามแบบนี้ผมก็ถามเขาไป
ครับ อ๋อครับ
เขาก็ด่าผม
ด่าว่า
ด่าว่ากูไม่จบกับมึงแน่ไอ้สัตว์
หืม มึงไม่จบกับกูแน่ไอสัตว์ด้วย
ใช่
จริงเหรอ
จริงครับชัดเจน
ชัดเจนเลย
ชัดเจนจำได้แม่น
เออฮะแล้วมีคลิปมีอะไรด้วย
อ่าคลิปอยู่ที่เขา
ที่เขา
ครับ
อ่าตอนนี้เราเก็บไว้อยู่ทางทนายเราทนายเราเก็บไว้อยู่
เขาเก็บไว้เขา เขาเก็บไว้ทางผมยังไม่มี
อ๋อฮะ
ทางผมไม่มี
อ่า
เขาเก็บไว้คลิปอ่ะแต่ผมมั่นใจ
แล้วแล้ว อ๋อมั่นใจ
ว่าตำรวจได้เปิดให้ผมดูแล้วพนักงานสอบสวนได้เปิดให้ผมดูแล้วอ่า
เอาเปิดดูแล้ว อ๋อโอเคเอาแค่ต่อเลยครับอ่ะไอสัตว์แล้ว
เขาก็ด่าผมว่า
อืม
เขาก็ด่าผมว่ากูไม่จบกับมึงแน่ไอ้สัตว์
อืม
อ่า แล้วผมก็แล้วผมก็บอกว่าแล้วมึงแล้วมึงเป็นควยอะไรล่ะ
หืม
อ่า
เฮ้ย เขาพูดกับเราอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เขาอ่ะผมมั่นใจว่าเขาพูดกับผมก่อนแล้วผม
อ่าฮะ
ผมก็ถึงพูดกับเขากลับไป
อ๋อตอบตอบตอบกลับไป
ใช่แต่ในคลิปที่เขาเปิดให้ดูมันไม่มี
อ่า อ้าว
อ่า ทีนี้ผมก็เลยผมก็ไม่เป็นไร ผมก็พูดไปผมยอมรับว่าผมพูดไปอย่างนั้น
อืม
อ่าเพราะว่าเขาเขาเขาก็เขาก็มานี่ผมก่อนยั่วยั่วให้ผมโมโหด้วยอ่าผมก็พูดไปอย่างนั้น
อ๋ออ่าฮะ
พอเสร็จปุ๊บเขาก็จับผมเขาเขาก็บอกว่า
อืม
เฮ้ยจับมันด่ากูขอจับผม
อืมฮึ
กดลงกับพื้นแล้วใส่กุญแจมือแล้วก็พามาที่สอนอ
โอ้กี่กี่คนควบคุมตัววันนั้น
อ่าสามสามคนสามสามคน
สามคน ควบคุมตัวล็อกลงแล้วก็กดลงกับพื้นเลย
กดลงกับพื้นเอาเข่ากดหน้าอกผม
เอาเข่ากดหน้าอก
ใช่
ใครใครเป็นคนกดเข่า
อำนาจเนี่ยแหละครับ
อ๋อเอาอำนาจวันนี้นะที่อ่าเป็นสารวัตรที่จับกุม
อ่า ใช่ ใช่ ใช่
อ่าน้องแจ๊กกับน้องมานะวันนี้
ใช่
อ่าเมื่อตอนสิบห้านาฬิกาเศษเนาะโอเคอ่ะต่อไปครับทีนี้มันกลับแล้วล็อกกุญแจมือไหม
ใช่ครับ ล็อกกุญแจมือ
ล็อกกุญแจมือและแจ้งข้อกล่าวหานำนำรถขึ้นรถกระบะ
ใช่ อ่านำตัวผมขึ้นรถเก๋งที่ผมขับมาแล้วก็ตำรวจสองนาย
อ๋อเอารถเก๋งเรา อ่าแล้วประกบ
ขับ ขับนายหนึ่ง
อ๋อขับขับนายหนึ่ง
แล้วก็คุมตัวผมนายหนึ่งมาที่สนลาดกระบัง
น้อง น้องนั่งหลังใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่มีตำรวจขับคนหนึ่ง
ใช่
แล้วก็อีกสองคนน่ะ นั่งข้างหลังกับน้อง
อีกคนนึงนั่งข้างหลัง
คนหนึ่งอ๋อประกบกันตำรวจสองคนสองนาย
ใช่ ใช่ ขับคนหนึ่งประกบคนหนึ่งแค่นั้น
อ่าอ่าอ๋อกลับมาแจ้งข้อกล่าวหา
ใช่
โอ้แจ้งข้อหาอะไรบ้าง
อ่าดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะ
หนึ่งดูหมิ่นเจ้าพนักงาน อะไรอีก
ดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
อ่าดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
ขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่อ่าแค่นั้น
ขณะปฏิบัติหน้าที่ อ่า อ่าอ่าข้อหาเดียว
ครับผม ข้อหาเดียว
ข้อหาเดียวทั้งทั้งที่มันโอ้โหทวนใหม่ที่มันบอกมันบอกว่าไงนะครั้งแรกอะ
บอกว่าออกจากคุก
ไอ้ที่
เอ้ยออกจากเรือนจำมีนบุรีมานานยัง
อ่าฮะ
ออกมันออกจากมีนบุรีมานานยัง
อืม
พี่เคยจับเองไหมเองออกจากเรือนจำมีนบุรีมานานยัง
อืม โอ้
สามครั้ง
อ่าฮะ
แล้วก็เถียงกันว่าทำไมต้องพูดแบบนี้
อ่าฮะ
อ่าแล้วผม แล้วผมก็ แล้วผมก็มั่นใจว่าเขาเป็นคนให้ควยผมก่อน
โอ
แล้วผมก็ถึงได้สว้นกลับไปแล้วแล้วก่อนที่ผมจะให้ควยอ่ะตามคลิปที่เขาเปิดให้ผมดูอ่ะ
ครับ อืม ครับ
เขาพูดกับผมว่ากูไม่จบกับมึงแน่ไอ้สัตว์
อืมอ
อ่า ผืมก็
ม
อยากจะรู้เหมือนกันว่าตำรวจ
โอ้โห
มี อำนาจใช้วาจากับประชาชนได้ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ไม่ได้ครับไม่ได้นะครับ
ครับ
เขามีประมวลจริยธรรมมีวินัยอยู่เขาเขาเขาจะพูดคุยกับประชาชนนี่ไม่ได้
ครับ ใช่
นะฮะยิ่งมีกล้อง body camera ด้วย
ครับ
ไม่ได้แล้วยิ่งไปตัดต่อเนี่ยยุ่งเลยนะฮะตัดต่อไม่ได้นะครับ
ครับ
ต้องมีบันทึกตั้งแต่ อ่าปฏิบัติหน้าที่เลยการจับกุมคุ้มขังเนี่ยเขาต้องมี ตั้งแต่กระบวนการแรกจนกระบวนการสุดท้ายนะฮะไม่ใช่ว่าเขาจะมาตัดต่อที่น้องพูดว่า
ครับ
ไอ้ช่วงแรกๆมันหายไป
ใช่ไอไอไอคำว่าไอคำว่าควยอ่ะจริงๆมันต้องมีสอง
ใช่ไหม อ่าต้องมีสองครั้ง
แต่ที่เขาเปิดให้ดูอ่ะมันมีแค่ครั้งเดียว
อ่าไฟล์ไฟล์ไม่ใช่ไฟล์ไฟล์
ครับ
ไฟล์กันแล้วกัน
ใช่
<laughs> โอ้อย่างนั้นทีนี้จับมาที่สน.ลาดกระบังแล้วควบคุมตัวมาแล้วแจ้งข้อกล่าวหาเรา
<laughs> ใช่ ใช่
ทีนี้เราก็ประกันตัวไปเท่าไหร่ครับ
ประกันตัวไปหมื่นห้าครับ
หมื่นห้าใครใครใคร
ประกันตัวเอง
ประกันตัวเองอ๋อน้องมีเงินอยู่แล้วมาประกันตัวเองนะฮะทีนี้ทางอ่าทนายมีไหมมีใครเข้ามาช่วยเหลือไหม
ใช่ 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 มีก็ซึ่งตัวผมอ่ะ
อ่าฮะประสานใครตอนนั้นประสานใคร
ตอนนั้น
อ๋อ
คนแรกที่โทรหาก็เป็นสสธีรชัยพันธุมาศสสพรรคก้าวไกลเพราะว่า
อ๋อพรรคก้าวไกล
ผมทำงานอยู่กับพรรคก้าวไกลเขตลาดกระบัง
อ๋อเหรอฮะอ๋อเขตลาดกระบัง
ใช่แล้วซึ่งตัวพี่ธีรชัยเขาเป็นทนายอยู่แล้วด้วยก็นึกออกคนแรกเลยก็เลยรีบโทรหาเขา
อืมอ๋อ อ๋อ อ๋อมีมีเบอร์ท่านอยู่แล้ว
ใช่ครับ
โอ้ท่านก็มาเลยในวันนั้น
ก็วันนั้นติดติดเรื่องอภิปรายงบประมาณเขาก็ส่ง
หรือว่า อ๋อ ส่ง
ส่งให้ทีมงานมาดูก่อนแล้วก็ พอ
อืม
ทำเรื่องนโยบายเสร็จเขาอยู่กับพี่ต๋อมชัยธวัฒน์พอดีเขาก็
อืมอืม อืมอืม อืม
เขาก็ได้ เล่าให้พี่ต๋อมฟังพี่ต๋อมก็เลยส่งทนายของพรรคมาช่วยดูแลเคสของผม
ครับ อื มโอ้ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างพนักงานสอบสวนอยู่แต่ยังไม่ส่งอัยการ
ครับผม
ยังไม่ส่งฟ้องหรือวันที่ไหน
อ่า ยังไม่ส่งฟ้องครับส่งอัยการแล้วแต่อัยการยังไม่ส่งฟ้องเลื่อนไปเป็นวันที่ยี่สิบสี่
อ๋อ อ๋อ ไออัยการยังไม่อันนี้เลื่อนไปยี่สิบสี่นี้
ใช่เลื่อนเลื่อนยี่สิบสี่
อ๋อเราเราต้องเข้าไปรับอ่าอ่าอ่า
ครับผม
ที่ที่อัยการอีกครั้งหนึ่งวันที่ยี่สิบสี่
ใช่ครับใช่
โอ้ยี่สิบสี่ที่ถึงนี้ก็ไม่กี่วันใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้นี่เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องแล้วก็คำพูดคำจาใช้วาจาเนี่ย ที่น้องพูดมาเนี่ยเป็นความจริง
ความจริงทั้งหมดครับ
ความจริงทั้งหมดเลย นะฮะ
ผมก็เลยผมไอการต่อสู้ของผมครั้งเนี้ยผมสู้เพื่อตัวเองห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม โอ้โห
และสู้เพื่อคนอื่นด้วยเพราะว่า
อืม
ตลอด ระยะเวลาที่ผมโตมาในลาดกระบัง
อืม อืมอ
ผมจะเจอืตำรวจ
ม
ใช้คำพูดแบบนี้ตลอด
โอ
ว่า
้
อ่าเสพครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
อืม อืมอืม
เสพยาบ้าหรือยาไอ
อืม
เองเสพหรือเองขาย
โอ้
ทั้งทั้งที่เราไม่เคยเสพ
ไม่เคยยุ่งกับเรื่องนี้เลยเราทำ
ใช่ ถึงหน้าถึงตัวเราจะผอมหน้าตาเราจะโทรมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรมาใช้คำพูดอย่างนี้กับเรา
อ่าฮะ อ่าฮะ คือมันมองที่หน้าตามองรูปลักษณ์ไม่ได้นะครับมันมันจะใช้ตัวนั้นมาเป็นอันนี้ไม่ได้นะครับว่าเออคนนี้ต้องเสพคนนั้นต้องเสพแล้วคุณไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นศาลแล้วคุณจะเป็น
ใช่ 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 ใช่
ที่สามารถที่จะล่วงรู้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่
เออถ้าไม่มีของกลางถ้าไม่มีหลักฐานจริงๆคุณจะกล่าวหาเราไม่ได้
ใช่
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อ๋อก็คนคนเดียวกันสารวัตรอำนาจเนี่ย
ใช่
คนเดียวกันเลยที่ดูในคลิปวันนี้
ใช่ครับเพราะผมผมเห็นคลิปแล้วผมถึงได้มาหาเพราะว่าเพราะว่าผมเป็นห่วง
โอ้โห เออ โอ้ก็เลยมาเลย อืม
ว่าทางที่คนที่โดนจับอ่ะจะมีคนมาประกันไหม
อืมอืม อ๋อ
จะมีกยไหมเพราะว่าวันนั้นที่ผมเข้าไปอยู่ในคุกอ่ะ
อ๋อฮะ ครับครับ
ผมก็วิววิวเหมือนกันเพราะผมไม่เคยไง
ใช่ไหมโอ้
วิววิวเหมือนกัน
คือคือน้องนี่เป็นคนพื้นที่นี้เลย
ใช่ครับใช่
เป็นคนที่ลาดกระบังเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็รู้ ว่า ตำรวจบางท่านบางนายเอาบางท่านบางนายเลยกะนะ
ใช่ ใช่ใช่เพราะตำรวจดีๆก็มี
อ่า มีนะฮะคอนอลาดกระบังก็มีไม่ใช่ไม่มี
มี ตำรวจที่เรายกมือไหว้เคารพนับถือก็มีอ่า
เออ เออ เออเออ
ส่วนตำรวจที่ไม่โอเคก็มี
คือคือรู้เลยว่าสน.ลาดกระบังเราเนี่ย รู้เลยว่าการพูดการจาเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ว่างั้นเถอะเออพูดพูดกับประชาชนเนี่ยนะ
ครับ ใช่ ใช่
โอ้มีไอ้นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปใช่ไหมฮะโอ้
ใช่ ผมเคย ผมเคยมีครั้งหนึ่งไปค้นผมตรงหน้าห้างพาซิโอ
อืม พาซิโอนี่นะ
ใช่ผมจอดมอผมจอดมอเตอร์ไซค์เพื่อรอแฟนผม
ลาดกระบังเนี่ย อ่าอ่าอ่า
แล้วเขาหักขับรถกระบะเลี้ยวเข้ามาเขาก็หักหัวเข้ามาค้นผม ผมก็
อ๋อสายตรวจใช่ไหมสายตรวจว่าไฟบ้าบ้าไปนะ
ผมก็พอ สายตัว ใช่ ผมก็
อืม
พอจะรู้ว่าผมจะไม่ให้เขาค้นก็ได้ ผมก็บอกว่าผมไม่ให้ค้นได้ไหม
อืม
อ่าผมก็พอจะรู้ว่าผมมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้เขาค้น
อืม อ่าใช่ครับ
ครับแต่เขาก็บอกว่า
อืม
ผมน่าสงสัยผมก็ถามเขาว่าผมต้องผมน่าสงสัยตรงไหน เขาก็ไปดูป้ายทะเบียนของผมเขาบอกว่าป้ายทะเบียนผมเลอะเลือน
อืม อ้าว
ผมก็เลยบอกเอ้ยพี่พี่ขับรถเข้ามารถเรามันหันหน้าชนกันพี่รู้พี่รู้มาตั้งแต่ไกลเลยเหรอว่าทะเบียนผมมันเลอะเลือนอ่ะ
อืม อืม อืม
อ่า
โอ้เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ อ่า ผมก็เลยบอกว่า
<laughs> อืม
ทำไมต้องค้นผมอ่ะผมน่าสงสัยตรงไหน
อืม
แล้ววันนั้นก็แต่งตัวดีด้วยนะอ่าใส่เสื้อ
อืม เลอ
ใส่เสื้อลาคอสใส่กางเกงยีนใส่ผ้าใบเลย
คือหุ่นน้องเนี่ย หุ่นน้องเนี่ยน้องป้องเนี่ยหุ่นน้องป้องเนี่ยคือมันมันมันยังไงเขาก็ดูแบบ
อ่า ครับ คิดว่าเป็นคนเสพอ่า
นั้นอยู่แล้วอ่าเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ว่าเขาจะใช้ อ่าการดูหรือการมองการตัดสินใจตรง่นั้นว่าคนบุคคลนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ใช ใช่
คืออันนี้เป็นการละเมิด
ใช่แล้ววันวันที่ค้นที่พาซิโอเขาก็ยังพูดว่าแถวบ้านผมมายาเยอะ
อ่า อืม
เอออย่าให้รู้นะว่า
อืมอ่า อ่าเอายาเยอะคุณไปจัดการเรื่องยาดิ
เออ ใช่บอก แถวบ้านผมยาเยอะแล้วผมจำเป็นต้องไปยุ่งกับเรื่องยาผมก็
อ่าฮะ อืมน้องรู้ไหมว่าในสถานีเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
สมาชิกนรบด่านเถื่อนเขาไปเห็น
ครับ
รถที่ออกไปวาบวาบไฟวาบวาบตาโล่เนี่ยปีหกหก
ครับ หกหกหมดเลย
หกหก
เขาอาจจะไม่ติดก็ได้หรือเปล่า
เห็นไหมฮะ อ่าไม่รู้อะปีหกหก
<laughs>
นะที่ที่ที่ควบคุมตัวน้องแจ้งมาก็ปีหกหก
ครับ ครับ
เห็นไหมเนี่ยน้องรู้ไหม
ครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวทีมงานเขาก็จะดำเนินการต่อไป
อ่า ครับ
นะเนี่ยเห็นไหมอย่างของน้องเนี่ยของเก่าอยู่หกหกของใหม่มันอยู่เจ็ดเจ็ดใช่ไหมแต่มันยังไม่ได้แปะติดไว้อยู่
อ่าหกเจ็ด ติดอยู่ข้างล่างหกหกอยู่ข้างล่างหกเจ็ดอยู่ข้างบน
อ่า อ่า อ่าเอาเอาเอาหก
อ่าเขาเขาไม่มองข้างล่างเขาไม่มองข้างบนอ่าแต่เราก็ไม่ได้เถียงอะไรเขา
เขาไม่มองข้างล่างเขามองข้างบนอ่า อ่า อ่าเห็นไหมฮะเนี่ยอันนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องป้อมนะฮะการ อ่าอันนี้คือยังไงล่ะคือมาเล่าสู่กันฟังก่อนตอนนี้กระบวนการอยู่
ใช่
ใน ของกระบวนการยุติธรรมแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่นะ
ใช่ ใช่
ยี่สิบสี่แล้วก็ส่งตัวเราฟ้องอัยการ
ใช่
เดี๋ยวยินว่าอัยการจะจะรับฟ้องหรือไม่หรือยังไงเนาะเออจะเป็นยังไงถ้าไม่ฟ้อง
ใช่จะเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกที
อ่าถ้าอัยการไม่ฟ้องคือคดีคดีอย่างเงี้ยคือไม่ค่อยฟ้องหรอก
ครับ
อ่าถ้าฟ้องถ้าไม่ฟ้องปุ๊บน้อง เอายังไงต่อ
รออะไรอ่ะพี่เราประชาชนนะ
ฮะ เหรอ
เราโดนกระทำขนาดเนี้ย
โอ้
ผม
ไม่ต้องรอเลยใช่ไหม
ไม่ต้องรอผม
โอ
ผมผมมีธงตั้งแต่ผมโดนจับแล้วว่าผมไม่ไงก็ไม่ยอมใครจะมาเคลียร์ผมก็ไม่เคลียร์
้ โอ้โห เอา เหรอ โอ้โห
เพราะว่า
ทั้งหมด
เพราะว่าในห้องตอนที่ผมโดนจับอ่ะ
เออกี่กี่นายนะกี่นายนะวันนั้นกี่นายนะ ที่ตั้งอยู่
ที่ตั้งด่านประมาณไม่ไม่ไม่แน่ใจนะประมาณเจ็ดเจ็ดแปดนายอ่า
ประมาณอ่ะเจ็ดอ่าอ่าเจ็ดแปดนายอ่ะอ่ะอ่ะลงบันทึกจับกุมทั้งหมดฟาดทั้งหมดเลย
อ่า อ่า
ไม่ต้องรอใช่ไหมโอ้โหคำนี้สุดยอดครับมีเบอร์มีเบอร์น้องป้อมแล้วมีน้องป้อมแล้ว
ไม่รอไม่รอไม่ไม่ผม ครับเพราะคือ
อืม
อยากจะ สู้เพื่อทุกคนเนาะ
โอ้ครับ
ผมรู้สึกว่า
อืมฮึอืม
ตำรวจมัน
อืม
มันเหมือนเขาใช้คำว่าอะไรลูกแกอำนาจอะ
อืมครับ อันนี้โอ้เนี่ยเห็นไหมนี่นี่นี่
ประชาชนเกินไป ถ้าเกิดคน อ่ะอย่างถ้าเกิดผมไม่มีใจ
อืม อืมฮึ
ไม่มีใจที่จะสู้
อืม
ผมไม่มีคนช่วย
อืมฮึ
ผมไม่มี ผมไม่มีเงิน
อืม
ผมไม่มีเงินผมไม่มีเวลาอย่างเงี้ยเป็นบางคนเขาก็ต้องถอดใจ
อืม ครับ ถอนใจแล้ว
เสียเวลา
เสียเวลาแล้ว
อย่าไปยุ่งกับมันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ผมว่าเรา
อืม
มาสู้เพื่อ เพื่อประชาชนกันดีกว่า
อืม อืมคือคือคืออย่างนี้นะฮะคืออ่าอ่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเรื่องราวทั้งหมดนี่น้องก็จะสู้นะครับ
ครับ
อ่าถึงวันนั้นแล้ว โอกาสเรามาแล้ว
ครับ
ถ้าอัยการประทับรับฟ้องไม่ฟ้อง
ครับ
น้องป้อมก็น้องป้องก็ไม่รอแล้วใช่ไหมฮะไม่รอแล้วใช่ไหม
ใช่ผมก็ ใช่แล้วทาง
อ๋อ
ทางพรรคก้าวไกลก็
อ๋อ
เห็น
อ่า
เห็นพฤติการของตำรวจเนี่ยก็
อ่า
ทางพรรคและทุกคนก็ไม่มีใครโอเคเพราะว่ามัน
อื มครับ โอ
เป็น้การ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อ่ะ
ใช่ใช่ใช่โอ้น้องสุดยอดเลยอ่า
ที่เขาพูดอ่ะว่า หมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อ่ะ
อ่าอ่าอ่า จริงๆตำรวจนะเขามีประมวลจริยธรรมมีวิเดียบวินัยนะฮะเคยเห็นไหมอนุสาวรีย์ผู้พิทักษ์รับใช้ประชาชนใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เขาเป็นผู้รับใช้ประชาชน
ครับ
ปรับทุกข์บำรุงสุขนะฮะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าจะมา อย่างนี้นะไม่ใช่ครับแต่มึงไอ้กลัวไอ้นู่นนี่นั่นไม่ใช่นะครับ
ครับ
จะมากดขี่ข่มเหงประชาชนไม่ได้คุณจะตรวจค้นอะไรคุณต้องมีเหตุควรเชื่อใช่ไหมต้องมีเหตุต้องมีควรเชื่อก่อน
ใช่
ต้องบอกชื่อบอกยศบอกอะไรให้ชัดเจนก่อนนะฮะแล้วก็แสดงความบริสุทธิ์นะ
ใช่ก็อย่าง อย่าง อ่า
ถลกคงถลกแขนขึ้นไฟเฟยส่องสว่างแล้วก็ตรวจประชาชนก็เราก็ยินดีให้ตรวจใช่ไหม
อ่า เออ ใช่
เออต้องแจ้งเหตุควรเชื่อก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้ว นู่นนี่นั่นไม่ใช่นะครับไม่ใช่เลย
ใช่ ก็อย่างเนี่ยอย่างที่ผมโดนจับเนี่ย
อืม
ที่ครั้งที่ผมขับรถเก๋งเนี่ยผมก็ยินดีให้ค้นโดย ยินดีให้ค้น ตามตามหน้าที่ของเขาถึง
อืม อ่ะก็ใช่
ถึงแม้เขาจะ ตั้งด่านโดยชอบธรรมหรือไม่ก็ไม่รู้เพราะวันนั้นผมก็สังเกตมันก็ไม่มีป้าย
อ่าอ่า ไม่รู้ อ่าอ่า อ่าประชาชนไม่ค่อยรู้หรอกครับ
ไม่มีไม่มีป้ายบอกอะไรนะอ่าแต่
ไม่มีป้ายอะไรเลย กลวยก็ไม่มีเห็นกลวยไหม
กลวยกลวยมีกลวยมี
กี่อันสองอันสามอันห้าอันห้าอันประมาณประมาณประมาณอ้าวประมาณ
ไม่แน่ใจ ประมาณน่าจะ มันตั้งสองน่าจะมาหกอ่ะ
หกอันอ่าฝั่งละสาม
สามอ่ะ
อ่าฝั่งละสาม
อย่างเนี้ยผมผมก็ยอมรับว่าผมก็
อืม
ยิน ยินดียินดีที่ให้ความร่วมมือในการค้นแต่อย่างเคสของผมที่หน้าพาติโออ่ะ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ อืม
วันนั้นอ่ะผม ผมไม่ยินดีเพราะว่าผมอ่ะนัดแฟน นัดแฟนนัดแฟนกับลูกมาทาน
อืมอ๋อ อ๋อมีลูก
มาทานเอ็ม เค
ของทานเอ็มเคกัน
ใช่แล้วผม
ลูกกี่คนลูกกี่คน
ผมมีลูกสามคนแต่แต่เสียไปหนึ่งละ
อ๋อ อ๋อลูกสาวเหลือเหลือเหลือลูกสาวลูกชาย
เหลือสองคนเหลือผู้ชายสองคน
ลูกชายสองคน
ก็วันนั้นก็นัดแฟนมาทาน เอ็ม เค แล้วก็
อืม
นัดแฟนทานไอ้นี่ก่อนสเวนเซ่น แล้วผมเห็นว่าสเวนเซ่นมันไม่คุ้มก็เลยจอดมอไซค์ดักรอแฟนเพื่อที่จะบอกว่ากิน
อ๋อ อ่า เลยจอดอ๋ออ๋อ
เอ็ม เค ดีกว่า
อ่าคุ้มกว่า
แล้วเขามาค้นผมผมก็รู้ว่าผมอ่ะไม่ให้เขาค้นก็ได้เพราะการที่เขาค้นอ่ะเขาอย่างน้อยต้องมี
อืม ใช่ฮะ อืม
พยานที่เป็นเจ้าของสถานที่มาเป็นพยานในการค้น
อืม อืมอืม อื
อ่าที่ผมที่ผมทราบนะ
ม เอ๊ะเอ๊ะได้ยินมาว่าอ่าตอนที่มาสถานีเนี่ย
ครับ
เดินผ่านตำรวจนายหนึ่ง
ครับ
นะครับเขาบอกว่าอะไรนะ
อ๋ออันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่
อ่า อ่า
อยู่ในห้องรอสำรอสำนวนคดี
รอทำสำนวนอ่าคดีอ่า
ก็มีลูกลูกน้องของสารวัตรอำนาจเนี่ยเดินเข้ามา
เออสารวัตรอำนาจเดินเข้ามา
ใช่เดินเข้ามาแล้วก็ใช้คำพูดกับผมว่ามึงไปทำอะไรให้ลูกพี่กูอารมณ์เสีย
อ่า ว่า อ๋อมึงไปทำอะไรให้ลูกพี่กูอารมณ์เสีย
ใช่ผมก็ไม่ตอบ
ไม่ตอบ
เขาเขาก็ถามผมอีกมึงไปทำอะไรให้แก
อืม
อารมณ์เสีย
อ
ผมก็เลยถามกลับไปว่าพี่มีลูกไหม
ืม
พี่มีลูกไหมถ้าพี่ถ้าพี่มีลูกแล้วพี่
อืม อืม
แล้วลูกพี่โดนตำรวจอ่ะถามว่าเพิ่งออกจากเรือนจำมาเมื่อไหร่
อืม
พี่จะรู้สึกยังไงพี่ตอบผมสิพี่ตอบผมสิ
ครับ อ๋อ
แล้วเขาก็ด่าผมกลับมาว่ามึงไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องหรอกมึงเอาตัวเองให้รอดเถอะไอ้สัตว์
ยศอะไรประมาณนั้น ตอนนั้นจำไม่ได้ยศน้อยอยู่นะ
จำไม่ได้ น่าจะ
น้อยๆอยู่นะ
น่าจะยศน้อยอยู่ใช่เป็น
เด็กๆอยู่นะ <laughs> โอ้งั้นเลยเหรอ
อ่า
โอ้โห
มาพูดมาพูดอย่างนี้ผมผมก็ ผมก็ไอ้นี่กลับไปอีกเอาแล้วมึงมาแล้วมึงเป็นอะไรมาด่ากูอ่ะ
อืม อืมอืม
เออก็มีการโต้เถียงกันอีกรอบหนึ่งในห้องนั้นอ่า
โอ้โอ้ไปโต้เถียงกันด้วยในห้องนั้นด้วยโอ้โหเนี่ย
ใช่ ใช่
โอ้โหฟังแล้ว
แต่ แต่ในห้องนั้นอ่ะเรา เรา คลิปเรามันไม่ชัด
อืมอืมอืม
ที่แฟนผมถ่ายไว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับเอ่อไม่เป็นไรเดี๋ยวทางอ่าทางอัยการทางอันนี้เขาก็เรียกดูอยู่แล้วแหละตรงนั้นน่ะ
ครับ
ว่าการจับกุมเนี่ยมันต้องเป็นไปตามพรบป้องกันการทรมานและป้องกันบุคคลสูญหายอยู่แล้วมาตรายี่สิบสอง ยี่สิบสามเขาก็มีให้อยู่แล้วแหละดังนั้นก็เดี๋ยวทางอัยการเขาก็จะเรียกดูหมดแหละใครอะไรยังไงพูดยังไงนะฮะมัน
ครับ
ถ้าคุณตัดต่อตอนนั้นแหละช่วงแค่ตรงนั้นแหละมัน มันผิดแล้วแหละมันมันผิดผิดวิสัยแล้วล่ะใช่ไหมจริงการปฏิบัติหน้าที่นะต้องมีตั้งแต่
ใช่
เริ่มต้นการควบคุมตัวการต้องมีหมดใช่ไหมการปฏิบัติหน้าที่คุณจับหน้าที่สามชั่วโมงคุณอยู่สามชั่วโมงคุณต้องบันทึกก่อนสามชั่วโมงใช่ไหมฮะ อ่าคุณไม่ใช่ว่าคุณจะตัดเอาแค่ตรงเนี้ย คำที่ไหนไม่ดีคุณจะตัดออกใช่ไหมคำไหนที่ดีๆคุณเอา ไว้เฮ้ยมันก็ไม่ใช่นะ
อ่า ใช่
อัยการเขาไม่ใช่ธรรมดานะครับเป็นอัยการได้เนี่ยฮะ
ครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะครับเพราะอัยการเขาต้อง เป็นตำแหน่งไปอีกใช่ไหมฮะเป็นผู้พิพากษาพิพากษาไปอีกนะคงให้ความยุติธรรมกับประชาชนอยู่แล้วนะฮะตรงนี้โอเคทีนี้เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่เนาะเออยี่สิบสี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวพี่จะโทรหาอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ใช่ ได้ ได้ครับ
นะพี่อยู่วิ่งโซนนี้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม
ได้ครับ
ครับ <coughs> ครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็น เรื่องนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องป้องนะน้องป้องซึ่งเป็นคนในพื้นที่ลาดกระบังนี่เองซึ่งเคยเห็นและเคยโดนกับตัวเองนะฮะพฤติกรรมพฤติการของตำรวจบางท่านบางนายของสน.ลาดกระบังนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว หลังจากวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าไปแล้วนะฮะเดี๋ยวพี่หนุ่มว่างเดี๋ยวพี่หนุ่ม จะมา คืบหน้าให้ท่านผู้ชม ได้รับทราบรับชมกันอีก ครั้งหนึ่งต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับแค่นี้ขอขอบคุณน้องป้อง ไว้ณโอกาสนี้นะครับเดี๋ยวคดีคืบหน้ายังไงนะฮะเดี๋ยวจะ ไม่แน่นอนครับคลิปนี้มันเพราะน้องป้อมบอกว่า ไม่รอนะฮะ ไม่รอแน่นอนนะครับชุดนี้ทั้งชุดนะครับทั้งชุด โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ